สวัสดีค่ะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ All and Mom Toy Review รายการของเรานะคะก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการรีวิวของคุณลูกของคุณแม่นะคะค่ะวันนี้นะคะก็ของแม่นะคะจะมารีวิวอะไรวันนี้จะแตกต่างจากที่เคยผ่านมาหน่อยนะคะคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วไปหัวหินมาไปดูเทศกาลว่าวอยากมีว่าวเป็นของตัวเอง ก็เลยไป search Google มาทีนี้มันเป็นของเล่นของเด็กเด็กสมัยนี้ไม่น่าจะค่อยๆรู้จักว่าวแบบนี้แล้วนะถ้าไม่ได้แบบเห็นตามสนามหลวงอะไรเงี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวถามออก้าก่อน ไหนเล่าสิคำว่าว่าวของออก้านะมันคืออะไรมันบินอยู่ข้างบนไหม มันมันบินด้วยเพราะอะไร
มันเป็นกระดาษ
มันเป็นกระดาษแล้วมันใช้อะไรบินมันใช้อะไรช่วยทำให้มันบิน
เชือก
ลม <laughs> เชือกด้วยแต่ต้องมีลมถ้ามีลมว่าวมันก็จะลอยบนท้องฟ้าถูกไหมอ่ะมาวันนี้แม่จะให้ออก้าช่วยแม่ทำว่าวอุปกรณ์ของเรานะคะก็นี่เลยกระดาษนะคะเป็นกระดาษสีกระดาษอะไรก็ได้เป็นกระดาษชิ้นเบาเพื่อให้มัน ปลิวง่าย
เป็นกระเป็นกระดาษผ้าก็ได้
เออกระดาษผ้าก็ได้แล้วก็มีนะคะนี่ก็เทปกาว
กระดาษ กระดาษ
กรรไกรแล้วก็เชือกสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเชือกก้านลูกโป่งนะคะก้านลูกโป่งเพื่อเราเอามาประกอบของตัวว่าวนะคะอันนี้คือว่าวง่ายๆนะคะสไตล์แม่นะคะเพราะอะไรยากๆแม่ก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะอ่ะมา ตัดเลย วาดตามโครงเดิมมาตามแบบนี้ทำดีๆนะเราจะตัดนะจริงๆแล้วเราก็วัดกะขนาดจากโครงว่าวได้แต่ทีนี้เราอยากให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมกับเรานะคะเพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกนะคะที่ออก้าได้ทำว่าวแล้วก็รอเขาหน่อยเนาะแล้วก็รอเด็กๆทำหน่อยนะ สนุกไหมหนูชอบไหมลูก สนุกใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัดตามรอยกระดาษตามรอยปากกาเออตามรอยดินสอเออตัดนู่นเลยตามรอยดินสอเลยช้าๆค่อยๆนะกรรไกรต้องระวังเพราะเดี๋ยวจะโดนนิ้วใช่ไหมครับ อ่ามีสมาธินะตัดไปเลย ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะของคมกับเด็กๆอย่าปล่อยให้เขาทำเองนะคะถึงเราจะมองข้ามเล็กน้อยไม่ได้เลยนะโอเค ตอนต่อไปก็คือเราจะวางโครงเพื่อเป็นฐานว่าวใช่ไหมคะฐานว่าวอย่างนี้เออ เราทำโครงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เชือก เนี่ยเชือกอันที่เราเตรียมมานะคะมัดมัดมัดให้เป็นแบบแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวแม่มัดก่อน อ่ะออก้ามาช่วยแม่แปะสกอตเทป พอเราได้โครงแล้วนะคะเราก็เอามาประกอบแบบตัวกระดาษที่เราทำไว้แต่แรกนะคะอ่ามาติดเลย แปะให้มันให้มันอยู่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามา เหลืออีกนิดนึงเราได้โครงของเขาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่เชือก ใส่เชือกก็เป็นแบบนี้นะมาอ่ะไม่มีสูตรตายตัวอะไรทั้งนั้นนะคะสำหรับของแม่นะคะอย่างที่บอกสาระแม่ไม่ค่อยมีนะคะ เอาแค่มันแน่นก็พอ นี่ อย่าไปดูว่ามันสวยหรือไม่สวย มาวัดกันว่าวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเด็กจะเล่นว่าวได้ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันหน้าบ้านนะ ไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามไป เร็ว เอโอ โอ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 นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะไปไปไป อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะว่าว ว่าวไม่ว่าวแล้วค่ะ
หนูว่าวอยู่
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะช่องเปิ้ลนาคอน Channel นะคะพิมพ์เลยเปิ้ลนาคอนแล้วก็จะมีขึ้นมาเต็มหลายรายการเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะ all and mom นะคะอย่าลืมไปกด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye bye เร็ว bye bye ออมัมออมัมเร็วเร็ว โอเค